สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาถึงวันที่ทุกคนรอคอยค่ะกับ Lazada Mid Year Super Sale ค่ะช็อปจุใจลดใหญ่กลางปีค่ะ ที่ขนแบรนด์ต่างๆนะคะ มันลดกันกว่า 50%ค่ะ แล้วก็มีแจกคูปองนะคะ ส่วนลด 800 บาททุก 10 โมงเช้า และแค่นั้นยังไม่พอค่ะ Flash Sale นะคะ เริ่มต้นเพียง 9 บาทเท่านั้น จะหมดแค่นี้เหรอ ไม่มีทางค่ะสำหรับ Lazada ค่ะ เพราะว่ามี Crazy Flash Sale อีกนะคะ ที่ทุบราคาค่ะ ให้ทุกคนได้ช็อปกันอย่างจุใจ ก็ไม่รอช้ากันแล้วนะคะ เพียงแค่วันนี้และพรุ่งนี้เท่านั้นค่ะ ไปช็อปกันเลย
ความพยายามอะเนาะ สวยไหมคะ